สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการ จิบกาแฟคุยดาบอันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ดเนาะดูสภาพหน้าตาก็ จะโรยๆนิดนึงนะครับ ก็เมื่อวานเนาะงานก็สนุกมากก็ถือว่าทุกคนมีความสุขเนาะมา พบปะสังสรรค์กันงาน คนหัวใจเดียวกันเนาะวันนี้อาจจะดูพูดโรยๆบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเหนื่อยมากหมายถึงว่า เมื่อวานก็ ขับรถกลับมาเลยเนาะตอนสี่โมงห้าโมงเย็นจากลำปางก็เก็บของเสร็จแล้วก็ ขับรถกลับสุโขทัยเลยพอดีลูกสาวไม่ค่อยสบายเนาะก็เลยกลับมา <coughs> ดูเขาหน่อย ขับกลับมาก็มาถึงโดนแดดโดนอะไรทั้งวันแล้วก็หมายถึงว่ามันอยู่ร้อนๆเนาะลำปางมันไม่หนาว <laughs> ดันมาเจอช่วงร้อน <coughs> แล้วก็ วันที่ไปกลับพะเยาเนาะอย่างใครชม อี พี ที่แรกก็รู้ว่าเออมันแทบไม่ได้พักเลยแล้วกลับตัวเองตอนนี้เป็นไข้ซะละ นะ ก็เจ็บคอนิดหน่อยเป็นไข้หวัดลงคอนะครับมันก็เมื่อวานกลับมาก็กินยานอนเลยตอนนี้ตื่นมานี่จะสิบโมงละนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรไม่ได้ไปเที่ยวชมงานก็บอกเอาทำ อี พี อะไรสัก อี พี นึงหน่อยพี่ มันไม่มี อี พี ชมอะไรเงี้ยเนาะ พอทำไปล่าสุดเมื่อวันศุกร์ ก็เลยวันนี้หาของมาให้ชมนะเป็นของที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เห็นจริงๆหาชมยากนะครับก็ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรกับงานเนาะ หมายถึงว่าของที่อยู่นี่แหละที่เอาหยิบมาให้ชมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรกับงาน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับทั้งคนที่มา ช่วยงานเนาะวันวันจัดสถานที่เนี่ยก็คนมาช่วยกันเต็มแล้วตั้งแต่บ่ายโมงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณน้อยองค์ดำเบ้นมหานครเนาะเบ้นพระนครนะวันนี้ขับรถมา หนึ่งพันสี่ร้อย กิโล มีอาจารย์บัญชามาช่วยให้กำลังใจมี เอ่อคุณ อ่าคุณอะไรนะมี มีปั๊มล้านนาเนาะผมก็จะมึนๆนิดนึงนะถ้าอ่านถ้าสมองเบอร์เบอร์ เนาะแล้วครูติ่งนะเป็นแม่งานนะครับแล้วมีทีมงานเฮือนหอเงิน เข้ามาช่วยกันนะจัดสถานที่ วางโต๊ะปูผ้าเนาะทุกคนก็มาช่วยกันเป็นชื่นใจเห็นอย่างนี้เป็นงานจิตอาสาเนาะหมายถึงว่าเราทุกคนมาร่วมกัน ทำในสิ่งที่เรารักเนาะก็งานก็ออกมาได้ ได้ดีเกินคาดนะครับ แล้วใครที่มาในงานพบปะพูดคุยกัน จำไม่ได้หรือว่าไม่ได้คุยด้วยอะไรด้วยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางทีจำไม่ได้แล้วก็วันวันงานก็มึนๆด้วยไม่ค่อยสบายนะครับแต่ก็ทำภารกิจจนจบเนาะขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวงานหน้าเราจะมีที่ไหนว่ากันไปอีกทีนึงนะครับ วงการกลับมาคึกคัก กลับมาให้ความสนใจ ในช่วยกันเก็บหาสะสมก็ชื่นใจนะครับผม วันนี้มีมานี่เลยของหาชมยาก นี่ ดาบ อัตตปือเนาะ อันนี้ ถ้าเป็นเราบอกเป็นอัตตปือก็คือดาบลาวใต้เนาะ ก็อัตตปือเคยทำไปหลาย อี พี แล้วเป็น เป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ในแขวงจำปาสักเนาะก็เป็นเหมือนกับถ้าเป็นก็คงเป็นอำเภออยู่ในจังหวัดเอ้ยเป็น จังหวัดอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ เป็นอำเภอแล้วกันอยู่ในจังหวัดง่ายดีเนาะจำปาสักอะไรเงี้ยแต่เขาเรียกอาจจะเป็นแขวงเป็นอะไรทางผมก็ไม่รู้แบ่งเป็นยังไงเนาะแต่เมื่อก่อนเป็นอาณาจักรเป็นจำปาสักเนาะ นี่ก็จะเป็นอัตตปือเราไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะว่าดาบไอ้มีดอย่างเงี้ย ดาบอย่างเงี้ยมัน มันพบน้อยเนาะแล้วก็คนใช้งานเนี่ยก็คือสายชนเผ่าเนาะ เขาเอาไว้ล่าวัวล่าควาย ไว้รบได้ด้วยใช้ในชีวิตประจำวันด้วยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีสายตรงเขาเป็นคุณวายุอัตตปือเนาะ แล้วก็คุยไปหลาย อี พี แล้วนี่เรามาให้ชมนะครับแต่ปกติของที่หายากกว่า กระดาบเนาะ นี่ โล่ <laughs> โล่ขาเนาะ อันนี้โล่คือโล่ใช้งานจริงนะโล่เก่าเลยเก่ากึกเลยนะครับ เนี่ย ไอ้ปุ่มนี่ทำจากเหล็กนะเห็นไหม ปุ่มก็ทำจากเหล็กนะ แล้วก็ ข้างหลังก็ ลวดพันเลยเนาะ ไม้ทั้งท่อนนะครับเนี่ย อันนี้เป็นโล่หรือเป็น เป็นเขนก็ไม่แน่ใจนะมันเนี่ยมันใส่ข้อมืออย่างนี้เนาะ พอดีเลย โล่นะเขาเรียกในวงการก็เรียกโล่ขา นะ เนี่ยจับอย่างเงี้ยพอดีเลยฟันยังไงก็ไม่โดนเนาะเนี่ย ฟันยังไงก็ปกป้องได้หมดนะแข็งมาก แข็งก๊กเลย โอ้ยเดี๋ยวเอาออกหนักด้วย ก็มีรอยรับคมดาบพอสมควรนะเป็นไม้เนื้อแข็งเลย แล้วก็ เขาเก่งนะเนี่ยเขาเอาเหล็กมาพันพันได้อย่างนี้เนาะ อ่ะดูดาบกันก่อนเนาะ ในพีนี้ก็คงสั้นๆเอามีอะไรมาให้ชมนะแต่ปืนเล่มนี้นะ ก็ถือเป็น ดาบที่ ดาบรบเลยเนาะ บึกบึนแข็งแรงมากเนี่ยสายสับเลยอันนี้สับทีเดียวก็เรียบร้อยถึงกระดูกนะครับเนี่ย ตะกรุดเนี่ยลงรักเขา จงใจทำเป็นตะกรุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เราเรียกตะกรุดเนาะเพราะเป็นงานลงรัก เป็นตะข่ายเลยเนี่ยด้ามเป็น แปดเหลี่ยมเนาะเป็นไม้ไผ่อันนี้ก็จะเป็นอัตตปือชนเผ่า ถ้าข่าอัตตปือหรือข่าเนี่ย ก็จะมีสองเนาะก็มีข่าหลวงกับข่าแบบข่า ข่าอะไรข่าพื้นบ้านแต่ก็มีหลายชนเผ่ามากก็ต้องเป็นถามอายุนะเพราะว่าโอ้โห ยี่สิบชนเผ่าบ้างข่าแต่ละสาขาเนาะ แต่ถ้าเป็นงานข่าหลวงก็จะเป็นด้ามหล่อสำริดคล้ายๆเวียงจันทร์ทั้งเล่มเนาะอันนี้ปอกชอบมากเลยหวายปอกนะ น่าจะปอกสิบสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปอกสิบได้มั้งเนาะ ปอกสิบสองประมาณนี้นะครับ อันนี้คอเป็นหล่อสำริด ใบบึกบึนมากผมอาจจะพูดเสียงเหนื่อยๆเจ็บเจ็บคอแต่ด้วยสปิริตเนาะเอามาทำให้หวัดลงคอ กินกาแฟอุ่นๆพอช่วยได้เนาะ ใบก็ประมาณนี้เนาะสิบเก้านิ้วครึ่ง ก็ถือว่าใบมาตรฐานเนาะสิบเจ็ด สิบเก้านิ้วประมาณนี้ สันหนาเป็น สิบเอ็ดมิลเนาะสันหนาก็สิบเอ็ดมิล ปลายใบกว้างปลายใบนี่สี่นิ้วครึ่งเลยกว้างกระดาบบ้านเราเนาะปลายใบสี่นิ้วครึ่ง ปลายใบแหลมๆอย่างนี้น่ากลัวเนาะแทงเข้าไปเนี่ยมันไว้แทงแบบทะลุ เกาะป้องกันได้เลยนะครับ แทงได้ฟันได้ นะ ถ้าใครเห็นดาบอย่างนี้เป็นแบบให้ดาบทรงแปลกๆปลายหน้าตั๊กแตนอย่างนี้เนาะก็จะเป็นงานอัตตปือเนาะหรือว่าดาบข่าที่ในวงการเราเรียกกันนะครับ อ่า มาดูโล่บ้างอันนี้ก็จะมีขาเนาะก็เป็นนี้มีดูให้ดูกระบังกระบังเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็เป็นกระบังหล่อสำริด เป็นรูป สี่เหลี่ยมเนาะจริงๆมันเป็นสี่เหลี่ยมนะถ้ามองอย่างนี้มันก็คือสี่เหลี่ยมแต่ว่าเขาเอาด้านด้านจั่วขึ้นเนาะ ด้านมุมขึ้นมันก็เลยเป็นแบบนี่คล้ายๆคล้ายๆดอกประจำยามบ้านเรานี่แหละครับ ดูโล่มั่ง โอ้โหโล่นี้น่าสนใจมาก เนาะสวยนะงานอะ ของ ของทำเป็นของเขาเรียกอะไรของที่จะลึกก็มีนะโล่ข่าเนี่ยครับ ทำเป็นของเขาเรียกอะไรของจำลองมีอยู่อันนี้เป็นโล่จริงนะครับ โล่จริงก็คือดูเราต้องดูที่อายุไม้ว่าอายุไม้มันถึงเนาะเนี่ยอายุไม้เนี่ย เห็นไหมแตกขนาดนี้ละเราลงรักไว้อันนี้เป็นเหล็กเนาะ อันนี้ก็ปุ่มเนี่ยเหล็กจนเหล็กนี่ดูง่ายเลยเหล็กแบบดูเห็นไหมเหล็กสึกอะ เนาะ แล้วก็ มีรูปอ่ะให้ดูรูปมันเป็นรูปอะไรเนี่ยรูปสัญลักษณ์อะไรเขาเนาะเหมือนดาวกระจายเป็น เนาะไม่ใช่ดาวกระจายข้างกลางอาจจะเป็นโลกเป็นอะไรสักอย่างผมก็เข้าจะไม่ถึงสัญลักษณ์ความเชื่อเขานะมันจะมีความพวกชนเผ่าเนี่ย นะ ข้างหลังเขางานดีมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมบอกว่าเขาทำงานยังไง เขาเอาไม้ทั้งท่อนแกะออกมาเลยนะครับเนี่ย ไม้เนี่ย เนี่ยดูข้างๆนะ เนี่ยไม่ได้ยึดนะหมุด ตัวนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่หมุดนะอันนี้เขาทำไว้ประดับเฉยๆมันไม่ตรงรูเห็นไหมจุดตรงมือผมพอดีเลย เขาใช้ไม้ทั้งท่อนเลยนะเนี่ยไม้ทั้งท่อนน่ะแกะออกมา แกะให้เป็นอย่างเงี้ยแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ปีกอย่างเงี้ย เนี่ย ไม้ทั้งท่อนเลยเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมไม่มีอะไรยึดนะ เป็นเนื้อเดียวกันก็แกะ แกะเอาถือว่าเป็นงานที่สุดยอดมากนะ นี่ก็พันลวดเนาะยังมีตาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตาอะไรเขาเนาะของข่ายเขาจะมีอย่างนี้ตลอดเลยตาแบบ ทำเป็นกลมๆกลมๆเงี้ยอันนี้ก็พันลวดเนาะ พันลวด อันนี้ก็เหล็กเลยนะครับเนี่ย เจาะยึดเข้าไปอันนี้ก็ ขูดเอาเลยเนี่ยข้างๆครับแบบขูดไม้เอาเลยขูดไม้เป็นชิ้นเดียวกันมีหางเนาะ สวยเนาะไม่ค่อยเห็น <laughs> โอเคใครชอบ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มาหน่อยเนาะเอามาทำให้เป็นเขาเรียกอะไรอะ ไม่ <coughs> ไม่ขาดหายกันไปจะได้ คุยกันไปเนาะในคอมเมนต์บ้างอะไรบ้าง ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด See First อะไรเนาะจำเข้ามาไม่รู้มีปุ่มอะไรบ้าง <laughs> ยูทูบเบอร์โคตรมือสมัครเล่นเนาะแต่ก็ทำด้วยความจริงใจนะครับ ก็ทักทายพูดคุยเข้ามางานแบบคุยดิบอะไรอยากเมื่อเช้ายังไม่รู้จะทำ อี พี อะไรเลยเดินเข้าไปในห้องเอามีนี้ว่าเอามาคุยหน่อยคิดถึง เอฟ ซี โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายพูดคุยเข้ามาครับสวัสดีครับใครมี ดาบเก่าแล้วซื้อขายและเปลี่ยนก็ทักทายเข้ามาสวัสดีครับผม